โย ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรมาบ่นแบบ นะ คือผมหัวร้อนสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้คือ ผมได้ไปสั่งของนะครับ ไปสั่งของจาก Facebook หนึ่งนะครับ เป็น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ มาเครื่องนึงเนาะ แล้วคือกำหนดส่งคือมันควรจะส่งวันนี้เนาะ แต่เผอิญผมไปเจอขนส่งนี้นะครับ ขนส่งสุด epic นะครับ คือ มันน่ะโทรมาหาผมนะครับ ตอนเที่ยงกว่าๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยเบอร์เฮียนี้เลย ตอนเที่ยงกว่าๆนะครับ คือตอนเนี้ย ผมไปกินข้าวแล้วลืมมาโทรศัพท์ไว้ไง นึกออกป่ะ แล้วผมกลับมาที่ทำงานน่ะ กลับมานะครับ แล้วก็ มาเช็คโทรศัพท์ว่าเฮ้ยมันมีสายโทรเข้านี่ว่ะ ก็เลยโทรกลับไปนะครับ มันบอกว่าไงรู้ไหมครับ เฮ้ยพี่ผมโทรหาพี่ตั้งหลายรอบนะ พี่ไม่รับอ่ะผมต้องเลื่อนส่งของพี่นะ เป็นวันจันทร์นะพี่ คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันจันทร์นะ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้อะไม่ได้ผ่านไปแถวนั้น มันบอกอย่างนี้ เสาร์อาทิตย์อะไม่ได้ผ่านไปแถวนั้น ต้องเป็นวันจันทร์เลย ตอนนี้ผมอยู่ อีกอำเภอนึงแล้ว ไม่ได้ผ่านไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ คือนึกออกไหมครับ คือมันบอกว่ามันโทรหาผมอะเป็นสิบสิบสายเลย เนี่ยแต่ดูตรงนี้เลยครับเนี่ย โทรไม่แค่สายเดียวนะครับ โทรมาแค่สายเดียวนะ แล้วผมก็เฮ้ย คืออารมณ์ตอนนั้นน่ะคือผมหัวเสียแหละแต่ผมพยายามใจเย็นนะครับ แล้วผมก็พยายามไปหาข้อมูลนะครับ ไปหาข้อมูล ขนส่งมันนะครับ มันชื่อแบบนี้นะครับเนี่ย Nim Express นะครับ NIM นะครับ Express ตัวนี้เลยนะครับ แล้วผมก็เลื่อนมาดูรีวิวนะครับ เนี่ยเขา มีสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ดูดิครับรีวิวอันนี้คือ เขารู้สึกว่าจะขายแฟรนไชส์ด้วยนะ แฟรนไชส์ห่วยๆนะครับ เนี่ยแต่ดูนี่นะครับ ดูรีวิวนะครับ แต่ละคนเนี่ย ช้าเหมือนใช้เกวียนนะครับ สงสัยจ้างควายทำงานเนี่ยแต่ละคนคือ ดูอ่านรีวิวเองครับ ดูดิ คือมันไม่มีอะไรดีเลยนึกออกปะ เห็นป่ะ ก็นั่นแหละครับมันทำให้ผมรู้ว่าคุณภาพของบริษัทส่งของอันนี้อ่ะ มันห่วยมากแค่ไหนนะครับ คือแล้วมึงยังมีหน้าเสือกมาเปิดแฟรนไชส์อีกนะ คือผมไม่ได้ว่านะครับ ถ้าคุณจะสร้างแฟรนไชส์แล้วคุณรักษามาตรฐานของคุณนะ นึกออกปะแต่นี่คือคุณพยายามจะสร้างแฟรนไชส์ คือเข้าใจแหละว่าคุณต้องการเงินนึกออกปะใครๆก็ต้องการเงินกันทั้งนั้นแหละแต่คุณไม่คิดจะรักษามาตรฐานคุณภาพทางด้านบริการของคุณเลยนึกออกปะ คือผมคนนึงอ่ะไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบมากเลย ไม่ชอบสุดๆเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก็ มีรายงานด้วยป่ะ ไม่มีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยรีวิวนะครับเนี่ย คือแต่ละคนน่ะก็น่าจะประสบปัญหาเดียวกันกับผมอะ คือไม่พอใจอะแล้วก็มาโวยวายตรงนี้นะครับ คือมันก็เป็นช่องทางแสดงความคิดเห็นอันนึงนะครับเนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ นะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าอย่าใช้บริการขนส่งเหี้ยนี่เลยนะครับ ผมพยายามจะแบบ เก็บอาการสุดๆแล้ว <laughs> แล้วดูนี่สิครับ มีคนกดถูกใจเพจมันนะครับ 141,402 คนนะครับ โอ้โห <laughs> เครียดเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยาก ได้รับบริการทุกระดับประทับใจ ของขนส่ง นี้นะครับ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ไปละบ๊ายบาย